ก็
อยากเป็นดาราค่ะ
พ่อแม่บอกว่าการรับราชการเป็นอาชีพที่มั่นคง
ตอนนั้นเหมือนเหลืออีกไม่กี่สาขาค่ะ
ชอบการ์ตูนญี่ปุ่นเป็นอย่างมากค่ะ
มาเรียนตามพี่ชายเฉยๆค่ะ
หลายคนสงสัยว่าเรียนพิบูลสงครามแล้วได้อะไร วันนี้เรามีคำตอบให้คุณ เมื่อคุณก้าวเข้าสู่รั้ว PSRU เราจะเปลี่ยนความคิดจุดประกายความเป็นตัวคุณออกมาทำให้คุณมีจุดมุ่งหมายที่ชัดเจน และนำคุณไปสู่ความสำเร็จ เพราะมหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงครามของเรา มีความพร้อมหลากหลายด้าน ไม่ว่าจะเป็นด้านเทคโนโลยีที่ทันสมัย คณาจารย์ที่มากประสบการณ์ สื่อการเรียนการสอนที่ก้าวล้ำระดับสากล ห้องปฏิบัติการที่มีคุณภาพ นักศึกษาสามารถนำความรู้ไปปฏิบัติได้จริง ไม่ว่าชอบแบบไหน เรียนสาขาอะไร ก็สามารถเป็นบัณฑิตที่ประสบความสำเร็จได้ตั้งแต่ยังเรียนเลย รถเมย์ MC สาวเสียงแหบมหาเสน่ห์ เธอเริ่มฝึกฝนการพูดในชั้นเรียน สู่การเป็น MC แนวหน้าของจังหวัดพิษณุโลก ในระยะเวลา 2 ปี เธอรับงานมาแล้วกว่า 100 งาน และสามารถซื้อรถและส่งตัวเองเรียนได้ ออม สาวน้อยจากสาขาวิศวกรรมคอมพิวเตอร์ คว้ารางวัลอันดับ 2 จากการแข่งขันออกแบบ และสร้างหุ่นยนต์นานาชาติณประเทศจีน เธอฝึกฝนและพัฒนาศักยภาพจากในห้องเรียน สู่การก้าวไปยืนระดับสากล ซึ่งถือได้ว่าเป็นนักศึกษาที่เก่ง และมีความสามารถมากเลยทีเดียว บอลนักศึกษาจากคณะครุศาสตร์ บอลได้นำความรู้จากการเรียนในห้องเรียน มาพัฒนาและต่อยอดความรู้ จนทำให้เขาประสบความสำเร็จในหลาย ๆ ด้าน เช่น การเป็นวิทยากรโครงการติวโอเน็ต อีกทั้งยังเป็นครูสอนพิเศษภาษาไทยอีกด้วย ทิพย์นักศึกษาสาวไทย สู่การแลกเปลี่ยนแดนประดิบ เธอได้นำวัฒนธรรมไทยไปเผยแพร่ให้แก่ชาวญี่ปุ่น อีกทั้งยังเป็นสมาชิกของ 3 ชมรมในมหาวิทยาลัยญี่ปุ่น ได้แก่ชมรมเคนโด ยิงธนู และชงชา และยังมีโอกาสได้เป็นไกด์นำทัวร์คนญี่ปุ่นอีกด้วย คะเอ๋อสาวสวยจากสาขาการตลาดนำความรู้ด้านกลยุทธ์ทางการตลาด สู่การสร้างแบรนด์เต่าแองเจิลตั้งแต่เรียนปี 2 จากการโปรโมทสินค้าผ่านทางออนไลน์ สู่รายได้ 25,000 บาทต่อเดือน เห็นไหมครับ ความสำเร็จสร้างได้ไม่ยาก หากคุณกล้าที่จะเปลี่ยน และปลุกความเป็นตัวคุณออกมา พร้อมหรือยังครับ มาเริ่มไปกับเรา มหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงคราม มหาวิทยาลัยที่มุ่งเน้นผลิตบัณฑิตนักปฏิบัติ เพื่อให้มีทักษะและใช้วิชาชีพได้อย่างมีคุณภาพ